กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่รายการ เรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน ท่านผู้ฟังเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมหรือไม่ครับ ท่านผู้ฟังอาจจะไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมก็ได้ จนกว่าจะได้ฟังเรื่องเล่าต่อไปนี้ เรื่อง โลงศพหนึ่งโลง นายป๋องเป็นผู้อำนวยการของบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งบริษัททำงานเกี่ยวกับรับเหมาเดินสายระบบโทรศัพท์ นายป๋องได้รับงานรับเหมาฝังท่อโทรศัพท์ในภาคอีสานแห่งหนึ่ง เขาได้จ้างคนในท้องถิ่นนั้นเป็นคนรับจ้างชั่วคราว ซึ่งคนงานเหล่านี้ไม่มีความรู้ในรายละเอียดของระบบท่อโทรศัพท์เลย ได้แต่ขุดดินแล้วนำอุปกรณ์ไปวาง แต่ในจำนวนคนงานมีนายดำกับนายขาวซึ่งพอมีความรู้อยู่บ้าง ยังมีคนบอกอีกว่าถ้าสองคนนี้ฝึกฝนบ่อยๆจะเป็นช่างฝีมือเอกได้ หนุ่มทั้งสองมีฐานะยากจน บ้านทำนา ขณะนี้หนุ่มทั้งสองรับจ้างขุดดินและเดินสายโทรศัพท์ ทั้งนี้ทางบริษัทได้รับเหมางานสองชิ้น ชิ้นที่หนึ่งคือรับจ้างฝังท่อโทรศัพท์ ชิ้นที่สองคือเปลี่ยนสายโทรศัพท์ใต้ดิน สำหรับนายดำและนายขาว มีหน้าที่ร้อยสายโทรศัพท์ใต้ดิน เพราะทางบริษัทได้รับเหมางานก่อสร้างที่จังหวัดอื่นๆอีกด้วย จึงทำให้นายป๋องซึ่งเป็นผู้อำนวยการมาดูแลงานฝังท่อโทรศัพท์ได้เพียงเดือนละครั้งเท่านั้น โดยเฉพาะเดือนนี้นายป๋องได้เดินทางไปดูงานที่จังหวัดอื่น แล้วมาที่สำนักงานชั่วคราว เมื่อเข้าประตูมาก็เห็นช่างสถาปนิกคุยโทรศัพท์อยู่ หลังจากวางสายแล้วจึงรายงานว่า มีคนงานของเราสามคนถูกไฟฟ้าแรงสูงดูด ขณะนี้อาการสาหัสและกำลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล เมื่อนายป๋องทราบข่าวก็รีบนั่งรถไปกับช่างสถาปนิกเพื่อไปโรงพยาบาล เมื่อไปถึงโรงพยาบาลมีคนรายงานว่าสาเหตุที่ถูกไฟดูดนั้น เป็นเพราะไฟฟ้ารั่ว จึงได้ดูดคนงานของเราทั้งสามคน คือนายดำกับนายขาว เพราะขณะนั้นนายดำกับนายขาวกำลังรื้อสายไฟฟ้าเก่าออก ทั้งสองได้ปีนบันไดขึ้นไป เมื่อไปถึงบนยอดของบันได บันไดก็เกิดโยก จึงได้เรียกคนงานอีกคนมาช่วย คนงานรู้เท่าไม่ถึงการ จึงโยงสายไฟอีกเส้นมาที่บันได สายไฟมีกระแสไฟฟ้าแรงสูง จึงได้ดูดเอานายขาว นายดำเห็นเข้าก็ตกใจไม่ทันคิด ก็ไปช่วยนายขาว ไฟก็เลยดูดนายดำและคนงานรวมเป็นสามคน ขณะที่เล่านั้นหมอก็เดินออกมาพอดีนายป๋องจึงรีบถามอาการของคนเจ็บหมอก็บอกว่าพูดยากนะ นายป๋องพูดกับหมอว่าถ้ารักษาคนงานทั้งสามคนนี้จนหายเป็นปกติจะตบรางวัลให้สามแสนบาทแต่ดูสีหน้าของหมอไม่ยินดียินร้าย หมอตอบมาว่าการช่วยชีวิตคนเป็นหน้าที่ของหมออยู่แล้วการดูแลคนไข้จะดูแลเอาใจใส่เหมือนพ่อดูแลลูกถ้าคนไข้มีโอกาสหายแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์หมอก็จะทำหน้าที่ของตนเองให้เต็มที่คุณไม่จำเป็นต้องเอาเงินมาหลอกล่อจะทำให้เสียภาพพจน์ของหมอที่ดีพูดจบหมอก็เดินจากไป เมื่อนายป๋องได้ฟังหมอพูดเช่นนั้นก็รู้สึกเคืองในใจจึงไปนั่งสูบบุหรี่ที่ห้องรับแขกขณะที่นายป๋องกำลังอัดบุหรี่เข้าปอดอยู่นั้นก็มีนางพยาบาลคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วพูดกับนายป๋องว่าที่นี่เขาห้ามสูบบุหรี่นะคะถ้าจะสูบบุหรี่เชิญไปสูบข้างนอกค่ะ นายป๋องสะบัดหน้าแล้วเดินออกไปพลางคิดในใจว่าวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรเจอแต่คนที่ขวางหูขวางตาวันนี้ดวงไม่ดีเจอแต่เรื่องไม่ดีทั้งสิ้น เมื่อนายป๋องเดินออกไปทางประตูซ้ายมือก็ไปเจอกับห้องดับจิตและมีชาวนากำลังมารับศพ สามถึงสี่ คนศพนั้นวางอยู่บนรถเข็นคันเล็กๆแล้วยังไม่มีอะไรปิดศพตอนนั้นเป็นเวลาบ่ายสองโมงศพที่อยู่ในห้องดับจิตมีความเย็นมากพอพอออกมาข้างนอกเจอความร้อนหลายชั่วโมงสภาพศพจึงไม่น่าดู นายป๋องจึงเดินเข้าไปถามว่าจะเอาศพไปไว้ที่ไหนชาวนาจึงตอบว่าจะเอาศพไปไว้ที่บ้านต่างจังหวัดห่างจากนี่ไปประมาณแปดสิบโลระยะทางแปดสิบโลนั้นไม่ใช่น้อยๆอากาศก็ร้อนอบอ้าวคนตายไม่มีโลงใส่มีแต่ผ้าปิดไว้เท่านั้นผ้าผืนนั้นก็สั้นปิดได้แค่หน้าถึงหน้าท้องเท่านั้นเท้าทั้งสองถูกแดดเผา นายป๋องจึงได้ถามว่าทำไมไม่เอาโลงมาใส่ ก็ได้รับคำตอบว่าครอบครัวเรายากจนมากไม่มีเงินจะซื้อ นายป๋องจึงบอกว่าจากนี้ไปไม่ไกลมีร้านขายโลงศพอยู่ฉันจะซื้อโลงศพใส่ให้เองตามฉันไปซื้อโลงเพราะตอนนี้ฉันว่างคนงานของฉันจะเป็นหรือตายก็ยังไม่รู้ เมื่อไปถึงร้านขายโลงศพ นายป๋องได้ถามพวกเขาว่าจะเอาโลงแบบไหนและบอกว่าต้องการอะไรอีกเช่นธูปเทียนกระดาษเงินกระดาษทอง ก็ได้รับคำตอบว่าไม่มีเงินซื้อ นายป๋องจึงบอกกับเฒ่าแก่ร้านโลงศพว่าจัดทุกอย่างให้ครบสำหรับคนตายเสร็จแล้วมาคิดเงินกับฉัน คนชนบทนั้นเป็นคนซื่อตรง ถึงแม้มีเศรษฐีมาช่วยเหลือก็ไม่กล้าขอมาก จึงเลือกซื้อแต่สิ่งของที่จำเป็นและมีราคาถูก เถ้าแก่เป็นคนดีจึงไม่คิดแพง สิ่งของที่ซื้อไปรวมเงินแล้วไม่ถึง ห้าพัน บาท ในความรู้สึกของนายป๋องนั้น เงินจำนวน ห้าพัน บาทที่เสียไป ยังน้อยกว่าเงินที่เขาไปเที่ยวผับในหนึ่งคืน แต่ความรู้สึกของคนจนเมื่อได้รับการช่วยเหลือแบบนี้ ก็กราบขอบคุณแล้วขอบคุณอีก นายป๋องรู้สึกมีความสุขมากที่มีโอกาสได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ตอนนี้ใกล้เย็นแล้วจึงจำเป็นต้องเอาศพคนตายกลับไปที่บ้าน นายป๋องได้บอกกับตัวเองว่า ตอนนี้จะต้องไปรับศพคนงานทั้งสามคนหรือไม่ก็ยังไม่รู้ เมื่อนายป๋องเดินทางมาถึงโรงพยาบาล แล้วนั่งรอที่ห้องมืดๆ ดูหมอที่ไม่รับสินจ้างรางวัลคนนั้น นายป๋องไม่คิดที่จะทักทายหมอด้วยซ้ำ ยังคิดอีกว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็จะหลีกเลี่ยง เป็นเรื่องแปลก หมอกลับเป็นฝ่ายเดินเข้ามาหานายป๋องเอง แล้วส่งยิ้มให้พร้อมพูดว่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเถ้าแก่ คนงานทั้งสามคนตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว แต่อาจจะต้องพิการ เพราะกระแสไฟฟ้ามีพลังงานสูง ดูดจนสมองผิดปกติ นับเป็นเรื่องแปลกที่หมอได้เจอมา กระแสไฟฟ้ามีพลังงานสูง ดูดแล้วยังรักษาหายได้ แม้แต่หมอกับพยาบาลที่มาช่วยกันรักษา ต่างก็เห็นเป็นเรื่องแปลกประหลาดมาก คุณหมอจับมือนายป๋องแล้วแสดงความยินดี เมื่อหมอเดินจากไปแล้ว หูของนายป๋องได้ยินว่า คนที่ถูกไฟดูดขนาดนี้ยังรักษาให้รอดมาได้ เป็นไปได้อย่างไร แทบไม่เชื่อตนเอง หรือว่าที่ตนเองได้ทำบุญโลงศพไปนั้น เหตุการณ์ทุกอย่างจึงแปรเปลี่ยนไปในทางที่ดี โอ้ สาธุ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ